หวานอมเปรี้ยวนิดๆซึ่งเป็นรสชาติที่มังคุดในสายหมอกนะครับของอำเภอเบตง
มีลักษณะเหมือนปุยฝ้ายนะครับ สีขาวนวล ตอนนี้ในพื้นที่นะครับเกษตรกรได้ราคาที่สูงนะครับ คือประมาณกิโลกรัมละร้อยบาทในระดับ พรีเมียม
ปีนี้เป็นปีทองของเกษตรกร ผู้ปลูกมังคุด เพราะว่าในพื้นที่เบตงเนี่ย เปิดฤดูกาลมาหนึ่งร้อยสิบบาท แล้วก็ยืนอยู่เป็นสิบวัน
ถึงก็หมดแรงกินเลย
ชิมนะ
เว็บนี้เว็บนี้ก่อนไม่ใช่ลูกจะทำ
กินได้เลยครับ
จี ไอ
ยิ้ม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 เอออร่อย
อืมอร่อยมากกลมกลมกล่อมหวาน
มียาง
หวานอมเปรี้ยวนิดๆซึ่งเป็นรสชาติที่ มังคุดในสายหมอก
ลูกดอก
นะครับของอำเภอเบตง
ลูกลูกดอกเนี่ยชิมไม่ได้ไม่ตกไม่ได้
อร่อยมากครับ
ใช่ใช่เพราะเพราะหนอนไปกินใบอ่อน
สำหรับมังคุดในสายหมอกเบตงนะครับ มีลักษณะเด่นตามสภาพภูมิอากาศของเบตงนะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในอำเภอเบตงนั้น สภาพภูมิอากาศจะเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันถึงสามครั้งนะครับ ในตอนเช้าก็จะเป็นลักษณะของหมอกนะครับเพราะสายๆอากาศก็จะร้อนขึ้น ส่วนในตอนเย็นก็จะมีฝนตกอยู่บ่อยครั้ง นะครับจากลักษณะภูมิอากาศอย่างนี้นี่เองทำให้มังคุดของเบตงเนี่ยจะมีลักษณะเด่นก็คือ อ่ามีการเคลือบแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับทั้งหมดสามชั้นนะฮะลักษณะของเนื้อเนี่ยจะเป็นลักษณะของสามชั้น แล้วก็เป็นลักษณะของมีลักษณะเหมือนปุยฝ้ายนะครับสีขาวนวลนะครับมังคุดเมื่อเปลือกดำแล้วแต่ที่นี่ไม่ฉ่ำน้ำจะแห้งแล้วก็มีรสชาติอร่อยครับเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับซึ่งตอนนี้นะครับตลาดที่ ระดับพรีเมียมนะครับก็สามารถที่จะส่งออกไปประเทศญี่ปุ่นครับ
เรทราคาในการส่งออกรับซื้อเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ในพื้นที่นะครับเกษตรกรได้ราคาที่สูงนะครับคือประมาณกิโลกรัมละร้อยบาทนะครับในระดับ พรีเมียมนะครับซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงมากครับ
ปีนี้เป็นปีทองของเกษตรกร ผู้ปลูกมังคุด เพราะว่าในพื้นที่เบตงเนี่ย เปิดฤดูกาลมาหนึ่งร้อยสิบบาท แล้วก็ยืนอยู่เป็น เป็นสิบวัน
ค่ะถือว่าเป็นระยะยาว
นะครับแล้วก็ ใช่ใช่
ในรอบหลายปีเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ผลผลิต ออกเยอะด้วย
ปีนี้ออกเยอะเทียบกับปีที่แล้วออกเยอะเกินกึ่งหนึ่ง
ออกเยอะ ออกเยอะกว่าปี มากกว่าปีที่แล้วครึ่งหนึ่ง
มากกว่าปีที่แล้วเกินครึ่งหนึ่งถือว่าเป็นปีที่เกษตรกีรชาวสวนมังคุดนี่ก็ยิ้มยิ้มออกอยู่เนาะ
ป อ่าใช่ใช่
ค่ะอืม
เป็นปีทองเลย
อืม
ปีทองของมังคุด
ปีนี้เกษตรกรขยันเก็บมังคุดกันเพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ค่าเก็บมังคุดก็ สิบบาทถึงเจ็ดบาท
เจ็ดถึงสิบบาทต่อหนึ่งกิโลอืม
ใช่ ใช่ต่อหนึ่งกิโลก็
รายได้ล่ะ ถ้าไร่หนึ่งนี้รายได้
ก็อยู่ที่ต้นหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสามพัน
ต่อหนึ่งต้นนะคะ
ต่อหนึ่งต้น
ต่อหนึ่งต้นตลอดทั้งฤดูกาลของปีนี้
ครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ